มาเรามาต่อกันเลยดีกว่า ตังแบบพุ่งพรวด มีไหนมีทริคอ่า โอเค ไม่มีอะไรน่าสนใจ อันนี้ ดวงปกติ หิมะตก อยากไปล่าสลามต่อนะ เห็ดนี่ก็เก็บเก็บไว้ก็ เอาไว้แบบให้เดมิเทียสอะไรพวกนี้ อ่า พิทาโก โอเค แครอทแครอท ให้ได้ปะ อยากรู้อะให้น้องไม่ได้เนาะ เออ โอเค ไม่เป็นไร ก็ขาย Strength Bun อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป complete กัน อือฮึ แล้วก็แล้วก็ ที่จริงเรามีอีเวนต์ไปเจอพี่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทำอย่างอื่นก่อน มีอย่างอื่นให้ทำอีกเยอะอยู่ มา โอเค ได้เวลา complete bundle กันแล้วล่ะ อุ้ย เหลือแค่ bundle ในตรงนั้นอันสุดท้าย เสร็จสักทีอันนี้ มา winter เมื่อพวกเราหมดธุระที่นี่เราก็จะกลับไปยังโลกอื่น มีโลกอื่นอีกเหรอ โอ้อีกดวงเดียวก็จะได้ละ อ่า นี่ยังไม่มา เฮ้ย กดผิดเฮ้ย อ้าย เหลืออย่างละอันอย่างกระปิกอย่างกระป๊อกหน่อยฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะลงไป หาครินก่อน จะไปเคาะก่อน มี quest ใหม่แล้ว quest อะไรวะ อ่า โทปาส พึ่งขายทิ้งไปนี่เอง อืม เป็นปีที่ดีมากเลยอ่ะ อืม Everything good with you จ้า Hello อืม เอ้ยยังหาสลามสีลุงไม่เจอเลย อยากจะต้องกลับบ้านก่อน เออที่จริงผมต้อง เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปซื้อพวกสัตว์เลี้ยงเพิ่มก่อน ผมยังไม่มีแกะ แล้วก็ ที่จริงก็ต้องซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดว่าจะซื้อหมู อืมไม่หมูก็วัวเพิ่ม เพราะว่าเรายังขาดของดีอยู่เยอะอยู่ โอเค หลังๆมาคือเคาะ จีโอ นี่คือไม่หวังแล้วเนี่ย ว่าจะได้ของดีเนี่ยปรงเหลือเกินกับชีวิต ไหน บริจาคอะไรได้บ้าง โห แต่ยังไม่มีบันทึกดราฟเนี่ยเรายังไม่ครบอีกเหรอ เนี่ยผมขอดูหน่อยสิ บันทึกดราฟเอาให้เรามีอยู่แค่อันสองอันเอง มันยังไม่ครบอ่ะสิ เออเสียดายเสียดาย ทิ้งมาไว้ก่อน โอเคไหนๆก็ นะอืม นี่ขายขายขาย นี่เก็บไว้ก่อน โอเค อืม ผมเอา สามสิบอันเหรอ โอ้ เกิน ที่จริงสเกล สเกลเคปก็น่าไปนะ แต่มันจะคุ้มกับที่เราจะไปกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็แต่ก็ไปก็ดีนะ เออเพราะสุดท้ายมาก็ต้องมานั่งลุ้นอยู่ดี แต่มันก็ดูทรงอันตรายกว่า เดี๋ยวชั่งใจอยู่ แล้วเดี๋ยวก็ต้องอัพพวกนี้ด้วย เดี๋ยวผมกล่าวว่าระหว่างอัพจอบเหรอ คิดก่อน จอบกับฝักบัว ที่จริงฝักบัวก็น่า เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีอะไรพร้อมบ้างในนี้ อ่าที่จริงมีการพร้อมนะ แต่ช่วงนี้ยังต้องลงเหมืองอยู่ อืม แร่แร่โอ้แร่ไม่พร้อมสักอันเลยว่ะ ที่จริงแร่ทองแดงน่าจะเร็วสุด อืมแร่ทองแดงนี่น่าจะเร็วสุดละ โอเค งั้นระหว่างนี้เดี๋ยว ลงไปหามานีก่อน เอ๊ะ ที่จริงผมว่า ผมไปหาคลิปน่ะน่าจะเร็วกว่า เดี๋ยวไปนึงนะ จัดลำดับดีๆก่อน ใช่ไปหาคลิปเร็วกว่า แล้วก็ตอนนี้เราจะเอาจอบเนาะไปใส่ อืมใช่ไปหาคลิปเร็วสุด แล้วก็ อุ๊ย แล้วก็เราก็ค่อยไปต่อหามานี เออใช่มันต้องเป็นแบบนั้นละ ไม่รู้จะทันไหม อืม ไปควบม้าเลยโกรเวอร์ น่าจะทันแหละโกรเวอร์มันเร็วอยู่แล้วล่ะ เอ๊ะมันจะไปได้ไหมวะไม่ได้เอ้ย เสียเวลา ติดทางไป คนจะควบม้า เอาเป็นกระตุยหนึ่งดีไหมนะที่จริงกระตุยก็ ก็ดีนะกระตุยเนี่ย อ้าย เย็ดแม่เอ้ย อุ้ย นั่น อ้าย เสียเที่ยวชิบหาย ขุดอะไรไม่ได้เลย ซื้อก็ซื้อไม่ได้ ฉันละเสียจุย พรุ่งนี้ก็ยังไม่พร้อมเลยอะ โอ้ย ช้าจุง เข้าเหมืองแม่ง เออนี่ก็เก็บไว้ก่อน สองอย่างแค่นี้แหละน่าจะพอแล้วล่ะ เซ็งเวอร์ ไหนดูสิเรายัง quest เนี่ยเสร็จแล้วอ่าคัสวิต string note อ๋อ อืมโทปาร์เหลือเวลาอีกไม่มากอ่ะก็ ชั้นร้อยอ่ะ ขอให้มันมีเฮ้อ เออในโทปาร์ละ เร็วดีจัง อืม ไม่มีให้เลยหรือ อุ้ยอ้าวโหยไม่เห็น โอ้ เนียนเวอร์ เดี๋ยวก่อน โอ้ยไม่มีเลยหรอสลามตัวน้อย อุ้ย ใน secret note ได้อะไรมา อ่าฟักทองแกะสลักขนาดเล็กเก็บ อามันไทยอ่าอันนี้ของอบิเกล อืมช็อกโกแลต ยำปลาไหล อ่าและพายแบล็คเบอร์รี่ของแม่ฉันชอบกินมากเลย งุ้ย เราเราทำยังไม่เป็นเลย <laughs> สักอย่างเลยแอบบี้เอ๋ย เฮ้ย คือดวงมันไม่ค่อยมีให้เจอนั่นแหละ เออที่จริงวันนี้ก็มีสองทุ่มนั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สักประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะเดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บอีเวนต์ละ เหมือนมาฆ่าเวลานะเนี่ยเข้ามาแถวนี้เนี่ย มา ปั๊บ นี่ไง โอ้โหไหนกำลังมาเจอนี่เลย ไหนดูสิมีอะไรให้ดู เออแล้วถ้าเกิดเรามีแบบ quest บอกรักอย่างนี้มาแล้วมันจะเป็นยังไงวะอีเวนต์เนี้ย เห็นไหมเราเรียกว่ากระดานผีล่ะเคยเล่นนะเปล่า ไม่เคย เอามือวางบนแผ่นไม้ตรงข้างๆฉันนะ แล้ววิญญาณก็จะบอกพวกเรา มันขยับแล้วดูสิ วู้ฮู้ คำแรกเป็นฉัน ต่อมาเป็นรักเฮ้ยดูตา ดูตาบี้ อ่า สะกดเป็น P P เอ๊ะฉันรัก P เนี่ยทำเป็นเนียน มือไปโดนอ่ะคว่ำหมดเลยฮ่าฮ่า ไม่เกมไร้สาระนะ <laughs> ไม่มีความหมายอะไรหรอก คือฉันต้องทำอย่างอื่นต่อแล้วล่ะเธอกลับไปก่อนขอโทษทีนะ อ้าว กูทำอะไรผิดอ่ะ <laughs> เออนะคนเรา อีเวนต์ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะเนาะไม่เป็นไรหรอก อ่า เอาโทปาสก่อนให้ผู้สาวก่อน อ่า perfect มากเลยนะเป็นค่าจ้างสำหรับฉันอ่ะ อันนี้ให้ไปแล้วเนาะสองชิ้น อืมเจ้าปลาน้อยน่าสงสารคงหนาวมากสินะ เออ เดี๋ยวก่อน เบียร์สองอัน ให้แพมอันนี้แพมให้แล้ว อ่าอันนี้อ่ะ อืม โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติม อ่า ที่จริงควรเข้าเหมืองต่อนะ เวลามันเหลือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเข้าเหมืองนั่นแหละ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เจอหวานใจแล้ว กับตังสองหมื่นหกที่กูก็ ทำไมมันเหลือเยอะขนาดนี้วะเนี่ย อ้าวโอ้โห หลากหลายมากมายอีเวนต์ มาทำอยู่แถวนี้ดึกดื่นขนาดนี้ ต้องฟ้ายามค่ำคืนนี่มันช่างน่าอัศจรรย์จริงๆมานี่สิอืม นี่แหละลองส่องดูสิ ส่องแถวป้าเข้ามาได้ไหมเนี่ยดาวที่งดงามมืดมิดไร้ขอบเขต เอานี้ละกัน ต่อไปการหนึ่งนิดรู้สึกว่าจะไปตัดบทเขามากเลย อ่าดวงดาวพวกนั้นมาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วก็ถึงวันนั้นพวกเราก็จะไม่อยู่กันแล้วละมั้ง พูดอะไรวะ เป็นปัญหาสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์สินะใช่ไหม คือว่า ไม่มีอะไรหรอกโอ้โห แม่ง โอ้โหถ้าเอาจริงๆนะถ้าเกิดอีเวนต์ของอาบิเกลมันไม่เต็มสิบก่อนนะแล้วมันมาเจอสองชนอีเวนต์นี้เข้าไปนะ กูหนักใจอยู่อะเอาจริงๆ เออผมหนักใจจริงๆนะถ้าเกิดมันไม่เต็มอะ เพราะจริงๆว่ามารู้อ่ะ ในในหมอนนี้มันน่ารักนะ น่ารักกว่าเราเล่นแบบ ธรรมดา เออผมก็ค่อนข้างนะชอบนะมารู้เนี่ยเอ้าโอ้โหนี่มัน มหากาพย์อีเวนต์ซาก้า มานี่สิมานั่งข้างกองไฟดีกว่า โอ้โห นี่กูดองอีเวนต์เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่าเธอแวะมาเยี่ยมมันบ้างอยู่พอดี อืมขอโทษตอนแรกที่เข้าใจเธอผิดไปส่วนใหญ่ไม่ได้ทำ อ๋อโอเค รู้แล้วเข้าใจแล้วไม่มีใครทำดีด้วย อืม แน่นอนผมเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคุณเสมอครับไรนัส ฉันอยากให้เธอดูอะไรหน่อยเข้ามาในนี้สิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนกูเข้าเต็นท์ตอนดึกนะมึงใจเย็น เหี้ยอะไรเนี่ยเสียง โอ้โหโอ้โหเสียง อ่า เสร็จแล้ว โคตรเหี้ยเลยแล้วมันต้องมีอาด้วย เออสรุปคือมึงให้เหยื่อตกปลา คือผมคิดดีไม่ได้จริงๆนะเวลาผมเจอซีนนี้แต่ละครั้งอะ ไม่มันมันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอยู่ในนั้นน่ะ ผู้ชมผู้ชมคิดดีได้เหรอเอาจริงๆบ้าใครไปคิดดีได้วะ แม่งแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอยู่งั้นอ่ะ อ่าชั้นสิบมา ในชั้นสิบนะชั้นชั้นหนึ่งร้อย เอาบอมไปตั้งก่อน ไหนสลามสีลุง มณีเจ็ดแสง เดี๋ยวถ้าอีกสักพักเนี่ยผมว่าผมควรจะอัพอิลิเดียมละ ไอ้ pickaxe นี่นะ หายากมากแล้วกูก็ยังไม่เจอสักทีนะสลามเนี่ย สลามสีลุงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนผม อืม อุ้ย โอ้ได้ไปแล้วอะ มันไม่มีสลามสีลุงใช่ปะผมจะได้ลงไปชั้นอื่นเลย ไม่งั้นแม่งเสียเวลามาก เออลงชั้นอื่นดีกว่าเสียเวลาอย่างเงี้ย ขอให้แม่งสลบไปเลยแล้วกันกูเหนื่อยละ กูเจอหลายอีเวนต์เหลือเกิน งง ตอนแรกผมกะว่าจะตั้งชื่อคลิปแบบคลิปสวีท สวีวีวีกับแอบบี้นะเนี่ยไปมาๆคือมันมีอีเวนต์แบบล้านแปดโผล่เข้ามาอย่างนี้ผมก็ยังคิดในใจอยู่ว่ากูควรจะตั้งชื่อคลิปแบบเป็น คลิปแบบสวีทกับแอบบี้ดีไหมหรือกูควร อ่าทำแบบตั้งชื่อคลิปว่าซุกี้หม้อรวมดี ปวดหัวเลย เยอะเหลือเกินอีเวนต์ภายในวันเดียวเนี่ย ไม่ได้ดิต้องบอกว่าในคลิปเดียวเดี๋ยวผมจะขอลอง ตัดต่อดูอีกทีนึงแล้วกันฮะว่า ถ้าสมมุติว่า แยกเป็นสอง EP ได้แบบแบ่งอีเวนต์อ่ะก็ก็จะแบ่งละกัน คือรู้สึกว่าแบบ อีเวนต์มันเยอะเกินอ่ะ เยอะเกินนี่คือเยอะจริงๆนะ อ่าอ๋อ ไม่เอาเบียร์ หัวผักกาดอ่าอ๋อโอเค เป็นของเพนนีบอกข้อมูลมา คือเพนนีนี่คือเป็นเป็นแบบโคตรรักแม่ผมพูดเลย คือแม่ก็ขี้เหล้านะแต่ก็คือเพนนีก็ยังรักยังรักอยู่อะน่ารักมากเพนนีเนี่ย อืม ไม่มีสลามเลยมันมีชั้นที่มีสลามบ้างไหม กูอยากเจอชั้นที่มันมีสลามเยอะๆอะห้าวตีละ ไหนขอลาดตระเวนดูก่อนมีสลามสีลุงไหม เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีให้ไหม อ่าจบ หมดวัน โอ้ซ่อมสะพานทะเลโอ้โหคอนเทนต์มาหาคอนเทนต์เลยเนี่ย โอ้โหคลิปเดียวนี่กูอัดคอนเทนต์เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย มึงเหลือให้กูเล่นวันอื่นบ้างก็ได้คอนเทนต์เนี่ย โอ้โหมึงเล่นกูซะยับเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวน่าจะต้องไปนั่งตัดต่อก่อนคอนเทนต์มึงเยอะเหลือเกินวันหนึ่งเนี่ย อ่ะโอเค ก็เป็นว่าจบไปแล้วนะครับกับ Stardew Valley วันที่สามวันที่สี่ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ติชมเนี่ยสามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะปรับปรุงคลิปวิดีโอให้ดียิ่งขึ้นหรือถ้าต้องการให้แบบลงคลิปเกี่ยวกับเป็น ทริคหรือทริปในการเล่นเกมเนี่ยก็บอกได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำลงให้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย